ถ้ามีผู้หญิงมายืนอยู่ตรงหน้าคุณแล้วบอกกับคุณว่า คุณจะทำอะไรกับเธอก็ได้ ไม่มีข้อจำกัดทางด้านกฎหมาย และไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องศีลธรรมใดๆทั้งสิ้น คุณจะทำอะไร นี่ไม่ใช่คำถามสมมุติ แต่มันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นกับมารีนา อับราโมวิชศิลปินที่ตัดสินใจทดสอบด้านมืดของมนุษย์ ผ่านผลงานที่มีชื่อว่า Rhythm Zero เธอปล่อยตัวเองไว้กลางห้องวางของ เจ็ดสิบสอง ชิ้นไว้บนโต๊ะ มีทั้งดอกไม้ ขนนก และสิ่งของที่อาจจะทำให้เธอถึงชีวิตได้ แล้วบอกกับผู้ชมว่าจะทำอะไรกับเธอก็ได้ภายใน หก ชั่วโมงนี้ เริ่มแรกมีคนเอาดอกไม้ไปให้เธอ แตะตัวเธอเบาๆด้วยขนนก อ่อนโยนกับเธอและให้เกียรติเธอ แต่นั่นเหมือนเป็นเพียงการทดสอบว่าพวกเขาสามารถทำอะไรกับเธอก็ได้จริงๆ แต่ทุกคนเชื่อไหมครับ เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา บางคนถึงกับฉีกเสื้อเธอ เอาหนามกุหลาบกรีดผิวเธอ และนำสิ่งอันตรายจ่อศีรษะเธอ เหมือนเธอไม่ใช่มนุษย์ จริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอโหดร้ายมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ผมไม่สามารถพูดออกมาได้ เมื่อครบเวลาเธอลุกขึ้นเดินตรงไปหาผู้คนที่ทำร้ายเธอ แต่พวกเขากลับกลัวและวิ่งหนี ไม่กล้าเผชิญหน้ากับเธอด้วยซ้ำ เธอได้แต่เงียบ แววตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามเดียวว่า นี่หรือสิ่งที่มนุษย์ทำได้ เมื่อไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ คอยบังคับพวกเขา ถ้าเป็นคุณอยู่ในห้องนั้น คุณจะทำอะไรกับมารีนาและทำทำไม คอมเมนต์ได้เลย ที่นี่ไม่มีใครตัดสินคุณ